Honda เดือดไม่พอใจที่ผู้ใช้หลายคนนะครับไม่สั่งซื้ออะไรแต่ไปสั่งพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติแทนส่งทนายความเข้าไปยื่นให้เว็บนั้นลบแบบพิมพ์สามมิติออกทันที อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการอะไหล่รถยนต์นะครับตอนนี้ Honda Motor บริษัทใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะครับได้ทำการติดต่อส่งทนายความไปยังเว็บไซต์ที่ชื่อว่า printables dot com นะครับ printables dot com เนี่ยถ้าแปลชื่อเว็บของเขานะครับก็แปลว่า print ได้ อารมณ์ก็คือคุณหาอะไรคุณหาชิ้นส่วนไหนคุณหาไม่ได้เราปริ้นได้นี่อารมณ์เดียวกับพี่เบิร์ดเลยซ่อมได้นะฮะ printable dot com ก็จะเป็นเว็บที่รวบรวมอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆไม่ใช่แค่รถนะจริงๆอะไรก็ได้ที่มันทำจากพลาสติกอะ แล้วคุณหาชิ้นส่วนนั้นไม่ได้เขาจะมีคนออกแบบโมเดลไว้แล้วก็ไปสั่งปริ้นซึ่งเจ้าของโมเดลเขาจะมีเครื่องปริ้นสามมิติด้วยแล้วคุณไปสั่งให้เขาพิมพ์พิมพ์เสร็จแล้วส่งไปรษณีย์มาที่บ้านคุณก็เหมือนไปซื้อขายกันอ่ะเหมือนไปสั่งทำกัน ซึ่งตอนนี้นะผมจะบอกว่าวงการอะไหล่รถยนต์กำลังนิยมอะไรแบบนี้มากนะครับ แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีผลกระทบโดยตรงจากผู้ผลิตรถยนต์อย่างบริษัท Honda นะครับ Honda เนี่ยถือว่าอุกอาจมากนะครับตอนนี้ส่งทนายความไปสั่งลบ โมเดลสามมิติในเว็บไซต์ printable dot com โดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้ากับเจ้าของโมเดลคือเจ้าของโมเดลเป็นคนสร้างโมเดลสามมิติเป็นคนวาดขึ้นมาบางคนเนี่ยไปใช้เครื่องสแกนสามมิติเพื่อสแกนชิ้นส่วนนั้นขึ้นมาแสดงว่าเขาเป็นเจ้าของงานชิ้นนั้น แต่ Honda เนี่ยอ้างความเป็นเจ้าของแบบ และลิขสิทธิ์ของ part ชิ้นนั้นด้วยเช่นกัน ถึงไปสั่งเขาลบซึ่งโอ้โหผมว่างานนี้ต้องยื้อนิดนึงเพราะว่า งานของเขาอะ ไม่ควรไปสั่งลบนะควรจะให้เขาแบบว่าไม่เผยแพร่ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปลบงานของคนอื่นแต่งานนั้นน่ะถ้าละเมิดคุณคุณไปสั่งให้เขาหยุดขายหรือหยุดรับสั่งทำได้อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องกันไป การลบครั้งนี้นะครับจะทำให้แม่แบบที่มีชื่อ Honda และอยู่ในเว็บไซต์ของ Printable ทั้งหมดนะครับโดนลบทิ้งออกไปเลยอย่างเช่นอะไรอะ ตัวครอบกุญแจรีโมท เปลือกกุญแจรีโมทมันจะมันจะเป็นของที่อะไหล่ราคาแพง และเป็นชิ้นส่วนที่หาซื้อได้ยาก นะครับอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้เขาเพิ่งไปสั่งแผงปิดลำโพงของรถรุ่นเก่าๆอย่างอย่าง Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองเก้า ตัว เอส แอล ห้าร้อย เปิดประทุนเงี้ย ถ้าไปสั่งแผงปิดลำโพงซึ่งเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นตะแกรงตะแกรงซี่ลวดแผ่นเท่านี้ ถ้าไปสั่งจากเยอรมันเลยนะครับคือข้อดีของรถยุโรปอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม Audi Volvo นะคุณสามารถสั่งอะไรเก่าแค่ไหนก็ได้รถรุ่นเก่าคลาสสิกขนาดไหนก็ได้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หกสิบ อะไรเงี้ยยังมีผลิตอยู่เขาผลิตให้ได้แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องสั่งผลิตใหม่เนี่ยมันจะมีราคาสูงมาก แผ่นปิดลำโพงเนี้ย พลาสติกนะแผ่นเดียว หมื่นกว่าบาท ล่าสุดเพื่อนผมเพิ่งไปสั่งให้เว็บหนึ่งซึ่งไม่รู้ใช่ Printable นี้หรือเปล่า ไปสั่งปริ้นอันนี้ออกมา โอ้โห เหมือนเดะทำสีเป็นสีเทาปุ๊บ แล้วมีการกัดตัวหนังสือเป็นโครเมียมด้วย เหมือนเป๊ะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท <laughs> จากหมื่นกว่าบาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกำลังฮิตเลย อันเนี้ยผมพูดได้ด้วยตัวเองเลยนะ อันนี้นอกเหนือจากเนื้อข่าวนะ คือตอนนี้ ในวงการรถเก่าคลาสสิกรถปี เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ใครหาอะไรไม่ได้แล้วอะไรนั้นเป็นพลาสติกนะ ไปสั่งปริ้น ทรี ดี อย่าง printable dot com เนี่ย ตอนนี้โดนลบทิ้งไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทุกอะไหล่ที่ขึ้นต้นด้วย Honda โดน Honda สั่งลบทิ้งไปนะครับ อย่างเว็บไซต์อื่นๆนะที่ชื่อว่า Thingiverse อันนี้ก็ถูกติดต่อเข้าไป Honda บอกว่าเป็นการละเมิดเครื่องหมายการค้า และการจำหน่ายสินค้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแบรนด์โดยไม่ได้รับอนุญาต งานนี้นะครับคุณโจเซฟ พรูซา เจ้าหน้าที่บริหารของเว็บไซต์ printable dot com ชี้แจงว่าทางเว็บจะต้องเข้าไปอธิบายให้กับแบรนด์ต่างๆ เข้าใจว่า คือผมว่ามันต้องมีเส้นกั้น ถ้าอะไหล่ชิ้นนั้น โรงงานเจ้าของแบรนด์ไม่ผลิตแล้ว คืออย่างอย่าง Honda เองเนี่ยเป็นรถญี่ปุ่น ผมพูดเลยนะ ผมขับคุณสมรเนี่ย Civic สามประตูเนี่ยอะไหล่บางชิ้นไม่มีผลิตแล้วนะครับ อย่างเช่นไอตัว ชิลกันลมอะนะฮะแก๊ปแก๊ปกันลมตรงประตูเนี่ยไม่มีแล้วนะของใหม่ เลิกผลิตไปแล้ว ทุกวันนี้ของเก่าซื้อกันเนี่ย แบบเก่าๆหมองๆเลยนะ มีลายเป็นขนแมวเต็มไปหมดเลย ขายกัน ห้าพัน เจ็ดพัน บาท อันที่สภาพไม่แตกหูยึดกิ๊บยังดีอยู่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ถ้ามีคนปริ้นเป็น ทรี ดี ขึ้นมาได้ แล้วเป็นพลาสติกใสๆ สวยๆ เนื้อเนียนๆเลยเนี่ย โอ้โห ราคามหาศาล ซึ่งถ้า Honda ไม่ผลิตแล้ว หรือแบรนด์นั้นไม่ผลิตแล้ว มันก็ควรจะเปิดโอกาสให้คนเนี่ยสามารถทำแบบขึ้นมา แล้วก็ปริ้นได้ไหม เขาจะได้เอาไปใส่ในรถเขาได้ เขาจะได้มีทางเลือก ไม่งั้นต้องไปซื้อมือสอง ไปซื้อ resale กัน โอ้โห ราคานี้โดนปั่นไปแบบเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับ โหดมากๆ มันต้องมีเส้นแบ่งกันนิดนึงว่าอะไรไหนที่หาไม่ได้แล้ว แล้วเจ้าของแบรนด์ไม่ผลิตแล้ว คนทั่วไปต้องทำได้สิ แล้วต้องไม่ถือว่าเป็นการผลิต เอ่อ ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ หรือไปทำโดยที่แบรนด์ไม่ได้อนุญาต เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าอาจจะต้องคุยกันยาวนิดนึง เพราะว่ามันต้องมีเส้นแบ่งที่ถูกต้อง ไม่งั้นแบรนด์ไม่ได้มีสิทธิ์ไปซะทุกอย่างไง ถูกไหมฮะ อ่ะ เราไปสั่งปริ้นพี่หลามมาเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง
ล้ำหน้าโชว์